ทุกคนโลชั่นยูเรีย9ตัวใหม่ของ MizuMi สูตรเทพมาก กู้ผิวแห้งลอกใน 1 นาที สารสกัดแต่ละตัวคือเอาเรื่องเวอร์ หลังจากที่เขาออกเซรั่มผิวใสมา 2 สูตรแล้วได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ รอบนี้ก็ถึงคิวของผิวแห้งแบบเราแล้ว ซึ่งแพรเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า MizuMi เนี่ยเขาชอบแบบอัดสารสกัดมาให้แน่น ๆ แบบไม่กักเลย แต่พอสูตรผิวแห้งออกมานี่รู้สึกเลยว่ามันแน่นกว่าที่เราคิดไว้อีกอะทุกคนมันถึงแบบเคลมเลยไงว่ากู้ผิวแห้งใน 1 นาที ใส่อะไรมาบ้างทุกคนมาดูกัน 9.99 ยูเรีย เยอะที่สุดเท่าที่แพรเคยเห็นมาในโลชั่นเลยนะ ตัวยูเรียเนี่ยเขาเป็นสารให้ความชุ่มชื้นที่แพทย์ผิวหนังแนะนำให้คนที่มีปัญหาผิวหนังใช้เลยนะ คือมันเข้มข้นระดับนั้น เขาเป็น natural moisturizing factor ที่จะอยู่บนผิวหนังชั้นนอกสุดของเรา ถ้าเกิดว่าตัว NMF เนี่ยมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยสูญเสียน้ำได้ง่าย แห้งกร้านแล้วก็แบบลอกเป็นขุยอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะมีปัญหาผิวอื่นๆเนี่ยตามมา แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยสำหรับคนที่ผิวแห้งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าการที่เราผิวแห้งเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยผลัดเซลล์ได้ช้ากว่าผิวปกติ เวลาเราจับผิวเราเราถึงจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันกร้านๆแบบจับไปแล้วมันไม่นุ่ม เพราะว่ามันมีเซลล์ผิวเก่าที่แบบมันหลุดลอกออกไปยากกว่าปกติ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยให้มันผลัดเซลล์ผิวได้ไวขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ระคายเคืองเหมือนสารผลัดเซลล์ผิวแรงๆนะทุกคน มี 1% saccharide isomerate ตัวเนี้ยเป็นสารให้ความชุ่มชื้นที่ช่วยกักเก็บน้ำในผิวได้ยาวนาน แล้วก็ล้ำลึกมากๆเลยนะ เป็นสารสกัดที่เขาใส่กันในครีมทาส้นเท้าแตกแห้ง feel นั้นน่ะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ผิวหนังเราอ่ะมีความอ่อนนุ่ม ชุ่มชื้นนานแบบเข้มข้น แล้วก็มี ceramide 5 ชนิดที่ใกล้เคียงกับโครงสร้างผิวเรามากที่สุด ceramide เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า เป็นตัวที่เสริมเกราะป้องกันตามธรรมชาติของผิวเรา แล้วก็จะช่วยลดผิวสูญเสียน้ำด้วยแบบว่าพอเรามีเกราะป้องกันผิวที่ดีอะทุกคนน้ำมันจะระเหยออกไปได้ยากนะ บวกกับตัวสุดท้ายนะก็คือ Oat Extract ตัวเนี้ยเขาใส่มาก็คือช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ลดการอักเสบของผิวที่แพ้แดง ให้กลับมาแข็งแรง แล้วก็ช่วยคงความชุ่มชื้นในผิวด้วย แต่ละตัวที่เขาใส่มาก็คือจะจบทุกปัญหาที่ผิวแห้งต้องเจอเลยนะ ใช้ตัวเดียวก็คือครบอะทุกคนที่พูดมาเนี่ยว่าสารสกัดอัดแน่นแล้วนะ แต่สิ่งที่แพรชอบที่สุดในตัวนี้เลยนะ ก็คือเนื้อโลชั่นเขาคือ MizuMi เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ ในการทำเนื้อโลชั่นออกมาบางเบามากๆนะ ตัวนี้ทำเนื้อออกมาดีมากทุกคน คือไม่ใช่เนื้อครีมข้นๆนะตัวเนี้ยมันจะเบามาก อารมณ์เจลว่านหางแล้วอะเราก็ทาแล้วก็เย็นๆ ซึมไวมากนะทุกคนดู มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ผิวนุ่มขึ้นทันทีเลยนะทุกคนจะมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยเห็นไหมอันเนี้ยเหมาะใช้เป็นประจำทุกวันทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยอะมันสบายตัวแล้วก็สบายผิว มากๆ ใครที่ไม่ชอบความเหนอะแบบแพรนะแพรแนะนำขวดนี้เลยตอบโจทย์ทั้งเรื่องผิวแห้งทั้งเรื่องความเบาสบาย ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีแล้วก็นุ่มเลยนะ แล้วทาตอนกลางคืนเนี่ยก็รู้สึกว่าผิวมันนุ่มนานด้วย ตื่นมาผิวก็ยังชุ่มชื้นอยู่ ส่วนตัวนี่แพรชอบมากนะ เป็นโลชั่นที่ลงตัวทั้งสูตรสารสกัด เนื้อสัมผัสใช้ง่าย กู้ผิวแห้งได้จริง แล้วที่สำคัญคือราคาสบายกระเป๋ามากๆ มีโปรโมชั่นตลอดอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวพิกัดแพรจะแปะไว้ให้ตรงแคปชั่นนะ ทุกคนไปกดซื้อกันนะ อันนี้อยากให้ลองจริงๆนะของ MizuMi ของเขาคือมันคุณภาพอยู่แล้วทุกตัว แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบเหมาะกับผิวแห้งมากจริงๆ ใครใช้แล้วเป็นยังไงอะอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าชอบไหมสำหรับคลิปนี้นะแพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ